สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในห้องเรียนออนไลน์วิชาเคมีหนึ่งนะคะ เราไปดูแบบฝึกหัด สองจุดสอง หน้า เจ็ดสิบเก้า กันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งโจทย์ถามว่ากำหนดความยาวของพันธะนะคะ ระหว่างอะตอมของคาร์บอนกับคาร์บอนนะ ระหว่างอะตอมคาร์บอนกับคาร์บอนนะคะ บอกว่า ให้พันธะนะคะ ความยาวระหว่าง C กับ C ให้ความยาวพันธะมา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ พิโคเมตร ตามลำดับนะคะ จงระบุชนิดของพันธะและเปรียบเทียบพลังงานพันธะ เพราะฉะนั้นจากความยาวพันธะที่เขาให้มา เป็นความยาวพันธะที่แตกต่างกัน เราทราบอยู่แล้วว่าในสารชนิดเดียวกัน พันธะเดี่ยวจะมีความยาวมากกว่าพันธะคู่ แล้วก็มากกว่าพันธะสาม เพราะฉะนั้นจากความยาวที่โจทย์ให้มา พันธะที่ยาวที่สุดก็จะเป็นพันธะเดี่ยวก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ใช่ค่ะ ความยาวรองลงมาก็คือต้องเป็นพันธะคู่ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แล้วก็สั้นที่สุดจะเป็นพันธะสามนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ พิโคเมตร โจทย์อยากได้พลังงานพันธะอีก ถ้าเป็นพลังงานพันธะ พันธะที่มีความแข็งแรงมากที่สุดก็คือพันธะสาม ซึ่งจะสั้นที่สุด ก็คือพันธะที่มีความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ พิโคเมตรค่ะ ก็จะมีพลังงานมากกว่าพันธะคู่ที่เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ พิโคเมตร แล้วก็สุดท้ายก็คือพันธะเดี่ยวที่มีความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ พิโคเมตร เพราะฉะนั้นพลังงานพันธะนะคะ ก็จะเรียงตามนี้นะ อันนี้คือพลังงานพันธะนะคะ แล้วก็ความยาวพันธะ ต่อมาข้อที่สอง ข้อที่สองเขาบอกว่าจงเขียนโครงสร้างลิวอิสของโมเลกุลน้ำ แก๊สออกซิเจน แล้วก็ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ เอช สอง โอ สอง นะคะ แล้วก็เปรียบเทียบความยาวพันธะระหว่าง H กับ O ในโมเลกุลของน้ำและไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ และก็ความยาวพันธะระหว่างออกซิเจนนะคะ ในแก๊สออกซิเจนกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนสูตรแบบเส้นของลิวอิสออกมาให้ได้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นสูตรแบบเส้นนะคะของน้ำ แล้วก็สูตรแบบเส้นของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแล้วพันธะระหว่าง H กับ O ทั้งน้ำและไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มันคือพันธะเดี่ยว พอเป็นพันธะเดี่ยวค่ะ ความยาวของพันธะมันจะใกล้เคียงกัน มันเป็นพันธะชนิดเดียวกันนะคะ แต่พอข้อขอไข่เรามาเขียนระหว่างออกซิเจนกับออกซิเจน ถ้าในโมเลกุลแก๊สออกซิเจนค่ะมันเป็นพันธะคู่ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เป็นพันธะเดี่ยว อันนี้ต่างชนิดกันนะคะ ความยาวพันธะของพันธะเดี่ยวก็ต้องมากกว่าพันธะคู่ เพราะฉะนั้นความยาวพันธะของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ก็มากกว่าแก๊สออกซิเจน ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อมาเราไปดูข้อสามเลย ข้อที่สามบอกว่าให้เราเปรียบเทียบความยาวพันธะและพลังงานความทะระหว่างอะตอมของคาร์บอน เราจะเปรียบเทียบได้ก็ต้องเขียนสูตรแบบเส้นของลิวอิสก่อน ตัวแรกก็คือ ซี สอง เอช สอง เข้ากรณีที่สามก็คือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ลบสอง อ่า ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ลบสอง แสดงว่าพันธะระหว่างคาร์บอนมีพันธะสามเกิดขึ้น ต่อมา ซี สอง เอช สี่ อันนี้เข้ากรณี ซี เอ็น เอช สอง เอ็น พันธะระหว่างคาร์บอนมีพันธะคู่นะคะ เกิดขึ้น แล้วก็สุดท้าย ซี สอง เอช หก ก็คือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง แสดงว่าพันธะระหว่างคาร์บอนมีแต่พันธะเดี่ยว เราไปเปรียบเทียบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความยาวพันธะ พันธะเดี่ยวก็มากกว่าพันธะคู่มากกว่าพันธะสาม ก็คือ ซี สอง เอช หก มากกว่า ซี สอง เอช สี่ แล้วก็มากกว่า ซี สอง เอช สอง พลังงานพันธะตรงข้ามกันนะคะ พันธะสามมากกว่าพันธะสอง แล้วก็มากกว่าพันธะเดี่ยว เพราะฉะนั้นพลังงานพันธะก็จะเป็น ซี สอง เอช สอง มากกว่า ซี สอง เอช สี่ แล้วก็มากกว่า ซี สอง เอช หก อันนี้คือข้อที่สามนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเปรียบเทียบความยาวพันธะและพลังงานพันธะได้ของสารชนิดเดียวกัน เราต้องเขียนสูตรแบบเส้นของลิวอิสออกมาให้ได้ก่อนนะ เสร็จแล้วเราไปดูต่อเลยนะคะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ให้เราคำนวณพลังงานที่ต้องใช้เพื่อสลายแก๊สบิวเทน แก๊สบิวเทนก็คือ ซี สี่ เอช สิบ อันนี้เข้ากรณี ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกสอง แสดงว่าพันธะระหว่างคาร์บอนมีแต่พันธะเดี่ยวเท่านั้น เราก็มาเขียน สูตรโครงสร้างลิวอิสนะคะ สูตรแบบเส้นเลย แล้วก็อยากรู้ว่าพลังงานมีค่าเท่าไหร่ ค่าพลังงานเราเปิดจากในหนังสือได้นะคะ แต่ว่าข้อนี้เขาต้องการสลายแค่ ศูนย์จุดห้า โมล เราก็มาดูเลยค่ะ เรามีพันธะระหว่าง C กับ C อยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม พันธะ คูณกับค่าพลังงานคือ สามร้อยสี่สิบแปด อันนี้คือเปิดจากตารางได้นะคะ เราจะได้ค่าพลังงานก็คือ หนึ่งพันสี่สิบสี่ กิโลจูลต่อโมล แล้วก็มีพันธะระหว่าง C กับ H C กับ H ก็คือมีตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทั้งหมด สิบ พันธะ ค่าพลังงาน สี่ร้อยสิบสาม เปิดจากตารางได้ ก็จะได้ออกมาคือ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลจูลต่อโมล นำทั้งสองมาบวกกัน เราจะได้พลังงานที่ใช้ในการสลายต่อ หนึ่ง โมลก็คือ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลจูลต่อโมล เพราะฉะนั้นหาแค่ ศูนย์จุดห้า โมล ก็คือครึ่งเดียว ค่าพลังงานก็คือ สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลจูล อันนี้คือคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ว่ามันต้องใช้พลังงานในการสลายเท่าไหร่ เราต้องเขียนสูตรโครงสร้างแบบเส้นของลิวอิสออกมาให้ได้ก่อน ค่าพลังงานเราเปิดจากตารางในหนังสือได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราไปดูต่อเลยนะ ข้อที่ห้าให้มาเป็นรูปสมการเคมีนะคะ ให้คำนวณพลังงานของปฏิกิริยาก็คือหาเดลต้า เอส สำหรับสมการนี้ สมการนี้โจทย์ดุลสมการให้มาแล้ว เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือต้องมาเขียนสูตรแบบเส้นออกมาให้ได้ เราก็มาเขียนสูตรแบบเส้นเลยนะคะ ทั้งฝั่งสารตั้งต้นกับฝั่งสารผลิตภัณฑ์ พอเราเขียนสูตรแบบเส้นออกมาแล้ว เราก็มาคิดพลังงานเลย ฝั่งสารตั้งต้นจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบดูดพลังงาน ฝั่งสารผลิตภัณฑ์สร้างพันธะใหม่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบคายพลังงานนะคะ เพราะฉะนั้นฝั่งสารตั้งต้นก็มีพันธะคู่ระหว่าง C กับ C อยู่หนึ่งพันธะ คูณค่าพลังงาน หกร้อยสิบสี่ นี้เปิดจากตารางนะคะ ต่อมาพันธะระหว่าง C กับ H มีทั้งหมด สี่ พันธะนะคะ ก็คูณ สี่ร้อยสิบสาม เปิดค่าจากตาราง พันธะคู่ระหว่าง O กับ O ดุล สาม ข้างหน้าค่ะ มี สาม พันธะ ก็ สาม คูณกับ สี่ร้อยเก้าสิบแปด นะคะ อันนี้เปิดจากตาราง ค่าพวกนี้เปิดจากตารางนะ เพราะฉะนั้นเราจะได้พลังงานของฝั่งสารตั้งต้นทั้งหมด สาม ค่า นำทั้ง สาม ค่ามาบวกกันนะคะ ก็คือ หกร้อยสิบสี่ บวกกับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง แล้วก็บวกกับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ มันจะได้รวมดูดพลังงานทั้งหมดของฝั่งสารตั้งต้นก็คือ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ กิโลจูล ต่อมาเรามาคิดทางฝั่งสารผลิตภัณฑ์ ทางฝั่งสารผลิตภัณฑ์นะคะ มีพันธะระหว่าง C กับ O เป็นพันธะคู่ ในสูตรมีอยู่ทั้งหมด สอง พันธะ คูณกับ สอง ที่อยู่ด้านหน้าก็จะเป็น สี่ พันธะ แล้วก็คูณค่าพลังงาน แปดร้อยสี่ นะคะ ต่อมา H กับ O ในสูตรมีอยู่ สอง พันธะ คูณกับ สอง ข้างหน้าก็เลยกลายเป็น สี่ คูณค่าพลังงานก็คือ สี่ร้อยหกสิบสาม เรานำค่าพลังงานที่ได้จากการคายพลังงาน สอง อันนี้มารวมกัน เราก็จะได้ว่าฝั่งสารตั้งต้นคายพลังงานออกมาก็คือ ห้าพันหกสิบแปด กิโลจูล เพราะฉะนั้นเราอยากรู้ว่าพลังงานของปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นอันนี้ค่ะ สรุปสุดท้ายเป็นดูดหรือเป็นคายก็เปรียบเทียบเลย ปรากฏว่าคายพลังงานมันมากกว่า เพราะฉะนั้นก็สรุปเลยว่าเป็นการคายพลังงาน นำ ห้าพันหกสิบแปด ลบ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ ก็จะได้ หนึ่งพันสามร้อยแปด นะคะ กิโลจูล เราไปดูกันต่อเลยนะคะ แนวคิดเกี่ยวกับเรื่อง resonance นะคะ resonance จะอยู่ในหน้า แปดสิบ นะ resonance หน้า แปดสิบ นะคะ การเกิด resonance ของโมเลกุลโคเวเลนต์ก็คือเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้สามารถเขียนโครงสร้างลิวอิสได้มากกว่าหนึ่งแบบ ตัวอย่างที่เขายกตัวอย่างมาก็คือโมเลกุลของโอโซน โอโซนก็คือ O ห้อยสามนะ จากโมเลกุลของโอโซนนะคะ เรามีโครงสร้างลิวอิสอยู่สองแบบ ก็คือแบบกอไก่กับแบบขอไข่ดูตามหนังสือเลยนะ โดยมีออกซิเจนเป็นอะตอมกลางนะคะ ไปสร้างพันธะเดี่ยวกับออกซิเจนอะตอมหนึ่ง แล้วก็สร้างพันธะคู่กับออกซิเจนอีกอะตอมหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าโมเลกุลของโอโซนเป็นไปตามโครงสร้างกอไก่หรือขอไข่ ความยาวพันธะก็ไม่น่าจะเท่ากันใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเป็นพันธะเดี่ยวของ O กับ O มันจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด พิโคเมตร แต่ถ้าเป็น O พันธะคู่ O มันจะคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด พิโคเมตร แต่พอเขาไปศึกษาปรากฏว่าความยาวพันธะในโมเลกุลของโอโซนมันมีค่าเท่ากัน ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด พิโคเมตร ซึ่งความยาวพันธะตรงนี้มันเป็นความยาวพันธะระหว่างพันธะเดี่ยวกับพันธะคู่ของออกซิเจนกับออกซิเจน แสดงว่าพันธะในโมเลกุลทั้งสองตรงนี้น่าจะเป็นพันธะชนิดเดียวกันที่มีการใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน เขาก็เลยมาสรุปว่าแสดงว่าโครงสร้างโอโซนไม่ได้เป็นแบบกอไก่หรือขอไข่ แต่อาจจะเกิดเป็นโครงสร้างเรโซแนนซ์ก็ได้ ก็คืออิเล็กตรอนที่อยู่ตรงพันธะคู่อะค่ะ มันสามารถเคลื่อนที่ไปมาระหว่างสองฝั่งได้ เนี่ย มันเคลื่อนที่ไปมาได้ เพราะฉะนั้นโครงสร้างโมเลกุลที่น่าจะเกิดขึ้นก็น่าจะเป็นแบบโครงสร้างคอควายก็คือรูปนี้ ที่เวเลนอิเล็กตรอนสามารถเคลื่อนที่ได้ทั้งสองพันธะนะคะ เส้นประตรงนี้แสดงอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่ได้ทั้งสองฝั่ง มันน่าจะมีโครงสร้างเป็นแบบคอควายนะคะ โครงสร้างเรโซแนนซ์นอกจากโมเลกุลของโอโซน เรโซแนนซ์มันอาจจะมีตัวอื่นก็ได้นะ อย่างเช่นซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะ ไนโตรเจนไดออกไซด์ แล้วก็วงแหวนเบนซีน ที่พันธะคู่สามารถเคลื่อนที่ได้รอบนะคะ อิเล็กตรอนมีการเคลื่อนที่ตลอดเวลา สามารถเขียนโครงสร้างได้มากกว่าหนึ่งแบบนะ อันนี้คือโครงสร้างเรโซแนนซ์นะคะ ต่อมาเราจะไปดูรูปร่างโมเลกุล รูปร่างโมเลกุลจะอยู่ในหนังสือหน้า เก้า แปด หน้า แปดสิบสอง ค่ะ กับ แปดสิบสาม รูปร่างโมเลกุลนะคะ เป็นการจัดเรียงตัวของโมเลกุลโคเวเลนต์นะ ซึ่งเราจะสามารถทำนายรูปร่างโมเลกุลได้ค่ะ เราจะใช้แบบจำลองการผลักระหว่างคู่อิเล็กตรอนที่อยู่ในวงเวเลนส์นะคะ อาจจะเขียนย่อรูปร่างโมเลกุลที่เราใช้นะ เราจะใช้ แบบจำลองของ วี เอส อี พี อาร์ นะคะ เพราะฉะนั้นจาก วี เอส อี พี อาร์ ตรงนี้ กรณีแรกก็คือเป็นกรณีที่โมเลกุลที่อะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว รูปร่างโมเลกุลอันแรกค่ะ ที่อะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ดูตามในหนังสือไปเลย ในหนังสือจะอยู่ในหน้าสรุปก็คือหน้า แปดสิบห้า เลย ดูสรุปในตารางไปเลยนะคะ แบบแรกก็คือเป็นแบบเส้นตรงหรือว่า linear มีอะตอมกลางหนึ่งตัวค่ะ แล้วก็มีอะตอมล้อมรอบสองตัว อย่างเช่นเบริลเลียมคลอไรด์ ถ้าเป็นแบบเส้นตรงค่ะ มันจะกลางตรง มุมพันธะคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อันนี้คือลักษณะของเส้นตรงนะคะ แบบที่สอง ก็คือมีอะตอมกลาง แล้วก็มีอะตอมล้อมรอบ สาม อะตอม ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่นะ ก็คือสามเหลี่ยมแบนราบนะคะ หรือว่า trigonal planar อย่างเช่น บี เอฟ สาม มันจะมีมุมระหว่างพันธะก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา อันนี้คือกรณีที่อะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะ ต่อมา กรณีที่สาม ก็คือทรงสี่หน้านะคะ หรือว่า tetrahedral อะตอมกลางแล้วก็มีอะตอมล้อมรอบก็คือ สี่ สี่ตัว มุมระหว่างพันธะของแต่ละพันธะนะคะ มันจะเป็น หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า นั่นดูตามหนังสือเลยนะ ตัวต่อมาก็คือพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยม พีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมนะคะ trigonal bipyramidal นะ ก็จะเป็นอะตอมกลาง แล้วก็มีอะตอมล้อมรอบทั้งหมด ห้า อะตอม ไม่เหลือ อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะคะ ถ้าเป็นพีระมิดคู่สามเหลี่ยมมันจะเหมือนเป็นพีระมิดสองอันประกบกันบนล่าง ลองมองจากรูปในหนังสือได้เลยนะ เพราะฉะนั้นมันจะมีมุมพันธะ ถ้าเป็นมุมด้านบนคือ เก้าสิบ องศา มุมที่ฐานด้านล่างคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะคะ แล้วก็ แบบสุดท้ายก็คือเป็นแบบทรงแปดหน้าหรือว่า octahedral ทรงแปดหน้าอะตอมกลางนะคะ แล้วก็มีอะตอมล้อมรอบทั้งหมด หก อะตอม เพราะฉะนั้นมันจะมีมุมระหว่างพันธะก็คือ เก้าสิบ องศานะคะ อย่างเช่นตัวอย่างของ เอส เอฟ หก ที่มันจะมีซัลเฟอร์อยู่ตรงกลาง แล้วก็มีโมเลกุลของฟลูออรีนนะคะ ทั้งหมด หก ตัว ล้อมรอบอยู่นะคะ อันนี้คือทรงแปดหน้าหรือว่าออกตาฮีดรัลนะ อันนี้คือตัวอย่างของ รูปร่างโมเลกุลที่ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะคะ เราต้องทราบว่าถ้าเราไปเจอสูตรโมเลกุลแบบนี้ เวลามันเขียนออกมาเป็นรูปร่างโมเลกุลมันต้องได้แบบไหนนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนนะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเรียนโมเลกุลที่อะตอมกลางมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะคะ สำหรับคาบนี้สวัสดีนะคะ